สวัสดีครับ สวัสดีนะครับในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยนะครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสีต่างๆนะครับที่จะมาเสริมความเป็นมงคลให้กับตัวเองนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นการใช้คำว่าเสริมนะครับ ไม่ใช่แก้ดวงหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ ฝากแถมอีกนิดนึงนะครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวนะครับ ก็แอด Line ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานครูยอดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสีที่เป็นมงคลในแต่ละเรื่องในแต่ละด้านของแต่ละวันนะครับ โดยใช้หลักของทักษะเข้ามาประกอบนะครับในช่วงต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวพอช่วงช่วงท้ายคลิปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ รวมสีนะครับที่เป็นมงคลนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้กับทุกๆวันเลยนะครับ วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ สีที่เป็นมงคลนะครับ เสริมในเรื่องของอำนาจ เสริมในเรื่องของบารมีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสีชมพูนะครับ แล้วก็ สีที่เสริมในทางด้านของความรักนะครับ และการเงินจะเป็นทางด้านสีเขียว สีที่เสริมความเมตตานะครับ การที่มีคนคอยช่วยเหลือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสีม่วง สีเทา สีบรอนซ์เงินนะครับ สีหมอก สีตะกั่ว สีควันควันอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับวันจันทร์นะครับ สีที่เสริมอำนาจบารมีนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนสีที่เสริมทางด้านการเงินและความรักนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสีม่วงมะปรางนะครับ สีที่เสริมในเรื่องของความมีคนเมตตาคนคอยเอ็นดูคนคอยช่วยเหลือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสีฟ้านะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำทะเลครับ ในวันอังคารนะครับ สีที่เสริมทางด้านของอำนาจบารมีก็จะเป็นทางด้านของสีม่วงนะครับ สีดำ สีที่เสริมในเรื่องของการเงินและความรัก จะเป็นสีเหลืองเข้ม สีส้มนะครับ สีที่เสริมในด้านของความเอ็นดู คนที่มาคอยช่วยเหลือเราก็จะเป็นทางด้านสีแดง พุธนะครับ สีที่เสริมทำอำนาจบารมีของตัวเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสีของสีเหลืองเข้มนะครับ สีอิฐ นะครับ สีส้ม สีที่เสริมทางด้านของความรักการเงินนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสีเทานะครับ สีบรอนซ์ สีลายลายนะครับ สีรุ้งนะครับ สีลายดอกนะครับ สีบรอนซ์ตะกั่วประมาณนี้นะครับ สีที่เสริมทางด้าน ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูค้ำจุนเราก็จะเป็นทางด้านสีขาวนะครับ สีเหลืองอ่อน สีครีม ในวันพระพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ สีที่เสริมทางด้านความรักก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีของแสงแดดนะครับ สีแสด สว่างสว่างนะครับ สีบานเย็นนะครับ เสริมทางด้านอำนาจบารมีจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เสริมทางด้านของคนที่มาเมตตาเราจะเป็นสีเขียวนะครับ สีที่จะทำให้คนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ เจ้านายเอ็นดูก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ในวันศุกร์นะครับ สีขาวนะครับ จะเป็นตัวเสริมอำนาจ เสริมบารมีให้กับตัวเรานะครับ สีครีมอ่อนนะครับ สีครีมสีเหลืองอ่อนนะครับ เสริมการเงินและความรักก็จะเป็นทางด้านสีชมพูเลยนะครับ เสริม ดวงที่เจ้านายเกื้อหนุนนะครับ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูตัวเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสีเหลืองเข้มนะครับ สีส้มนะครับ ในวันเสาร์กันบ้างนะครับ เสาร์เนี่ย สีที่จะมาเสริมตัวเรานะครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ สีบรอนซ์สีเทานะครับ สีควันบุหรี่ก็ได้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ที่บรอนบรอนที่ที่พูดนะครับ แล้วก็เสริมทางด้านความรักก็จะเป็นทางด้านของสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้า สีฟ้าน้ำทะเลนะครับ เสริมทางด้าน ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายเอ็นดูนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสีชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใช้ทักษะนะครับมาการในการมาเสริมสีในแต่ละวันเนี่ยเสริมใส่สีอะไรนะครับ แล้วจะมีความมงคลกับตัวเองก็จะเป็นสีที่ผมกล่าวมาในข้างต้นนะครับ อย่างเช่นว่าคนที่สมมติวันนี้วันอาทิตย์นะ สมมติวันที่คุยอยู่นี่วันอาทิตย์นะครับ เสริมทางด้านการเงินและความรักของเราในวันนั้นก็ใส่สีเขียวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ประกอบกับที่ผมพูดมาทั้งหมด อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ ทีนี้เนี่ย มาดูว่าในทั้งเจ็ดวันนี้เลยนะครับ ไม่ว่าใครจะเกิดวันอะไร ถ้ามีการผสมสีกันเกิดขึ้น อย่างเช่นจับคู่ การแต่งกายนะครับ จับคู่เครื่องประดับ ทาสีตกแต่งบ้านนะครับ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาตกแต่งบ้านอะไรเงี้ย ใช้สีอะไรคู่กับสีอะไรแล้วจะเกิดความเป็นมงคลในชีวิตกันบ้างนะครับ ในเรื่องแรกนะครับ เราก็จะเป็นสีที่มาเสริมในเรื่องของมิตรภาพนะครับ แล้วก็ความรักกันบ้างนะครับ ทีเนี้ยเราก็มาดูนะครับ ถ้า เราใช้สีแดงร่วมกันกับทางด้านสีเหลืองเข้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมิตรภาพระหว่างวัยนะครับ เช่น คนที่มีอายุมากกว่ากับคนที่อายุน้อยกว่าเงี้ย เช่นแฟนเราอายุมากๆ ตัวเราอายุน้อยกว่านะครับ ใช้สีแดงร่วมกันกับสีเหลืองเข้มนะครับ ก็จะเสริมในเรื่องของมิตรภาพความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้ดีนะครับ รวมถึงคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ไปสอนลูกศิษย์นะครับ ใช้สีในทางด้านสีแดงเหลืองเข้มนะครับ สีบานเย็นกับ สีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คู่กันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องมงคลนะครับ ความสัมพันธ์นะครับในเรื่องของความรักและมิตรภาพที่ดีอันนึงที่ใช้คู่กันก็คือสีขาวร่วมกับสีเขียวนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ขึ้นภาพเอาไว้ให้แล้วนะครับ สีขาวกับสีเขียวนะครับ สีเหลืองอ่อนกับสีเขียวอย่างเงี้ยครับ สีครีมกับสีเขียว แบบนี้ก็ถือว่าเป็นความเป็นมงคลนะครับ ที่เป็นใช้คู่กัน ทางด้านความรักในเรื่องของ อ่าความรักความสัมพันธ์เลยนะครับ อันนี้คือความรักความสัมพันธ์เลย แบบว่าคู่รักนะครับ ก็จะใช้ทางด้านสีชมพูคู่กับสีน้ำเงินนะครับ สมมุติใครขาดก็เราหาใส่เสื้อผ้าสีชมพูสีน้ำเงินเครื่องประดับนะครับ ข้อมือสีชมพูคู่กับสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าได้ตำแหน่งของในเรื่องของความรักนะครับ กลับเข้ามาให้กับชีวิตนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของมิตรภาพแบบ อ่า เช่นแบบ ร้านกาแฟนะครับ หรือว่า อ่า ทำธุรกิจธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านด้านกาแฟอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะใช้สีควันบุหรี่นะครับ กับสีดำ นะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นสีเสริมนะครับ อาจจะมีเครื่องประดับในแบบนี้ตกแต่งร้านสักมุมหนึ่งนะครับ วางตรงไหนก็ได้ ก็จะเสริมให้ร้านของท่านนั้นเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีที่เสริมกันในเรื่องของความมั่นคงนะครับ ความร่ำรวยให้เกิดขึ้นนะครับ ก็จะใช้สีขาวก็ได้คู่กันกับสีของสีเหลืองเข้มนะครับ สีขาวสู้คู่กับสีอิฐนะครับ หรือว่าสีครีมอ่อนนะครับ คู่กับสีส้มนะครับ สีครีมอ่อนคู่กับสีเหลืองเข้มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเสริมความมั่นคงให้เป็นปึกแผ่นนะครับ ให้กับตัวเราได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความมั่นคงที่เกี่ยวกับในเรื่องของ คนที่เกิดในธาตุดินอย่างเงี้ยนะครับ สามารถใช้ตัวนี้เข้ามาเสริมได้นะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เสริมในเรื่องของ ความร้อนแรง แต่นี้เป็นสีแดงนะครับ ใช้คู่กันกับสีม่วง สีแดงใช้คู่กันกับสีดำนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ให้ดีๆ ต้องระวังนะครับ ใช้ไม่ได้ทุกบุคคลนะครับ แต่สำหรับคนที่เกิดในธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ สีต่อไปนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ ใช้คู่กันกับสีเทานะครับ สีชมพูใช้คู่กันกับ สีบรอนซ์นะครับ สีชมพูใช้คู่กันกับสีม่วงอ่อนๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเสริมในเรื่องของคนที่ชอบเดินทาง คนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ อาชีพเดินทาง อาชีพท่องเที่ยว อะไรประมาณนี้นะ ก็สามารถเสริมให้ตัวท่านนั้นเป็นมงคลได้ หรือคนที่เกิดในลัคนาธาตุลมนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ สีเขียวใช้คู่กันกับสีน้ำเงินนะครับ สีเขียวใช้คู่กันกับสีฟ้า สีเขียวใช้คู่กันกับสีน้ำทะเลนะครับ ทำให้รู้สึกชื่นเย็นนะครับ ใช้คู่กันกับลัคนาธาตุน้ำนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลในแต่ละธาตุในแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้นะครับ มาเป็นในเรื่องของธุรกิจกันบ้างนะครับ เช่นร้านค้าอะไรต่างๆนะครับ แต่ความจริงใช้ได้ทั้งหมดนะครับในสีที่ผมพูดมาในเรื่องของร้านค้าในเรื่องของสถานที่ทำงานนะครับ ทำให้เกิด ที่จะต้องแบบมีพนักงานทำงานที่ตัวเราทั้งนั้นต้องออก เหน็ดเหนื่อยก่อนนะครับ ลงทุนไปก่อนนะครับ อย่างเช่นร้านค้าร้านอาหารอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้ในทางด้านสีแดงนะครับ คู่กับสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็สามารถสร้างความมั่นคงที่ดีสร้างกำไรที่ดีให้กับร้านค้านะครับ สีขาวนะครับ คู่กับสีม่วงก็ได้นะครับ สีขาวคู่กันกับสีเทานะครับ สีขาวคู่กับสีตะกั่วนะครับ แต่ตัวนี้ต้องระมัดระวังในการใช้นิดนึงนะครับ ถ้าไม่แน่ใจอาจจะเลี่ยงไปก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น หรือว่าธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ใช้สีที่ผม บอกตัวเนี้ยนะครับได้นะครับ ธุรกิจการเงินนะครับ ที่แบบทำเกี่ยวกับทางด้านของ ให้กู้ยืมหนี้สินอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ต่อไปเป็นในเรื่องของสีชมพูนะครับ คู่กันกับสี สีเหลืองเข้มนะครับ สีชมพูคู่กับสีส้มนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ เสริมบารมีนะครับ ให้ให้กับคนที่ใช้นะครับ ใช้ในเรื่องของสถาบันการศึกษานะครับ อันนี้ก็ดีนะครับ ใช้ในเรื่องของ หน่วยก่อสร้างวิศวกรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสีสุดท้ายนะครับ ในกลุ่มนี้ ก็จะเป็นทางด้านสีเขียวนะครับ ใช้คู่กันกับสีม่วงนะครับ สีเขียวใช้คู่กันกับสีดำนะครับ สีเขียวใช้คู่กันกับสี ทางด้านม่วงมะปรางอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะถือว่าเสริมกำไรการค้าการลงทุนนะครับ ให้กับตัวเราได้นะครับ แต่การค้าการลงทุนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการทำหุ้นนะครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจบางประเภทนะครับ โดยทั้งหมดนะครับ สีต่างๆที่ผมจับคู่ให้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ฟังต้นคลิปมาจนถึงในช่วงนี้นะครับ เราสามารถนำมาใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์กับตัวเรานะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ พวกนี้นะครับ สีต่างๆนี้เราเอามาใช้เสริมนะครับ ใช้ทำให้เกิดความสวยงาม ให้เกิดความเป็นมงคล ให้เกิดความเป็นมงคลในใจของเรานะครับ แต่ไม่ได้สามารถจะนำมาแก้ดวงแก้ไขดวงชะตาของแต่ละบุคคลได้นะครับ อย่างที่เคยเกริ่นนำมาไว้นะครับว่า ในเรื่องของดวงแต่ละบุคคลเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการกระทำของตัวเราทั้งสิ้นนะครับ เรื่องดวงดาวที่เอามาอ่านนะครับ ไม่ว่าจะของอาจารย์ท่านใดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวเนี่ยนะครับ ท่านก็อ่านจาก ผลที่เรากระทำกันมาทั้งสิ้นนะครับ เช่นว่าเราเคยทำบุญดีทำดีมานะครับ ดวงดาวมันก็ออกมาได้ตำแหน่งที่ดีนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะสามารถ แสดงผลออกมาแบบนั้น ดังนั้นนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ทุกๆคนก็ หมั่นสร้างกุศลสร้างบุญบารมีนะครับ เพื่อเวลาที่ดาวดีๆนั้นโคจรเข้ามาจะได้ให้คุณกับดวงชะตามากๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร ไม่ต้องไปทำบาปทำกรรมนะครับ ลดลดให้มันน้อยลงไปนะครับ ดาวของเรานะครับ ในครั้งต่อไปเนี่ยมันจะได้ออกมาดีไงครับ กำลังร้ายๆมันจะได้ไม่มีมีผลกระทบในดวงชะตานะครับ ทั้งหมดทั้งนี้นะครับ ก็เป็นสีมงคลที่ใช้เสริมดวงสามารถนำไปใช้กันหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ ทุกคนนะมีแต่ความมงคล มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความโชคดีทั้งทางด้านการงานการเงินและความรัก ตลอดทั้งปีขอให้เทวดาอารักษ์ประจำตัวประจำตนทุกๆคนเนี่ยนะครับ เกื้อหนุนดวงชะตาคุ้มครองดวงชะตาให้ทุกๆคนนั้นประสบความสำเร็จ สิ่งใดไม่ดีช่วยปัดเป่าออกไป สิ่งใดดีๆช่วยหนุนนำเข้ามาตลอดทั้งปีและก็ตลอดไปในทุกๆปีเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ